คลิปนี้เรามาทำเมนูคาปูชิโน่เย็นกัน สำหรับเมนูคาปูชิโน่เราใช้น้ำที่อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 120 ml ใส่แผ่นกรองกาแฟ วันนี้กาแฟที่เราเลือกใช้เป็นโรบัสต้า blend กับอาราบิก้านะ ในอัตราส่วนโรบัสต้า 20% แล้วก็อาราบิก้า 80% นะ เป็นสูตรของที่ร้าน โดยคาปูชิโน่จะสังเกตการกดกาแฟของเฮียนะ เฮียจะใช้กาแฟเต็ม bucket พอดี ที่เฮียใช้กาแฟเต็ม bucket พอดี เพราะอยากให้คาปูชิโน่แก้วนี้ออกมานุ่มลึก และหอมกลิ่นฟองนมปลายๆนะ สังเกตการใช้ไฟของเฮียนะ ตอนเริ่มต้นเฮียจะเปิดไฟที่แรงสุดเลย เพื่อให้น้ำเดือดโดยเร็ว ลูกค้าจะได้ไม่รอนาน แต่พอเมื่อเราได้กลิ่นกาแฟกลิ่นแรกออกมา เราจะเบาไฟนะ เพื่อให้น้ำเนี่ยพุ่งไหลผ่านกาแฟช้าๆ และดึงรสชาติกาแฟออกมาได้มากที่สุดนะครับ สังเกตตอนนี้นะเฮียใช้ไฟแบบเบาที่สุดแล้ว เพื่อให้น้ำกาแฟพุ่งออกมาช้าๆ และดึงรสชาติกาแฟออกมาได้มากที่สุด สังเกตครีมมากไหม ค่อยๆพุ่งออกมานะ สำหรับสูตรของร้านเฮียใช้ครีมเหลว 50 ml นมข้นหวาน 30 ml น้ำกาแฟที่สกัดออกมาได้ 100 ml เริ่มตีฟองนมกันเลย นมที่เราใช้ตีต้องเป็นนมที่แช่ ที่อุณหภูมิเย็นจัดนะ จะทำให้ฟองนมออกมาเนียนสวย คือฟองนมของเฮียนะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ใส่แบนเลย คาปูชิโน่เย็นร้าน Number36 พร้อมเสิร์ฟครับ สำหรับเมนูคาปูชิโน่ร้านเรารสชาติที่เราตั้งใจให้ออกมา ก็คือรสชาติฟองนมหวานๆในสัมผัสแรกที่เราดื่มใช่ปะแล้วจากนั้นก็ตามมาด้วยรสชาติกาแฟนุ่มๆหอมปลายๆของอาราบิก้าแต่สุดท้ายก็ตบด้วยความหนักของโรบัสต้านี่คือรสชาติที่เราออกแบบกาแฟแก้วนี้ออกมา เป็นคาปูชิโน่ของร้านเรานะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่เราทำวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจของเราด้วยนะ แต่เพื่อนๆคนไหนสนใจอุปกรณ์กาแฟหรือสรุปสูตรกาแฟก็ไปติดตามได้ที่ Facebook Number36 นะครับ